อ่าสวัสดีครับนี่ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทุเรียนโซนอ่าเขาสมิงตราดของอ่าครูปุ๋ยนะฮะร้านบูรณะพาณิชย์ที่ตราดนี่ฮะก็ใช้แนวทางเอ่อของ เจ ซี เอามามาใช้อยู่ก็ตอนนี้ที่ครูใช้ก็จะเป็นตัวหกสามสามนะฮะที่ครูได้ใช้ก็ใบเริ่มหนาเริ่มดีขึ้นแล้วก็เป็นพวกเอ่อคิ้วกับพัดวันพัดทูนี่ครับของครูจะ เอ่อทำในแนวแบบปลอดสารแล้วก็อาจจะลองเปิด เพจขายนะครูลองสักสิบต้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าลองดูปีนี้เพราะปีนี้มีสี่ปีที่ครูจะเอาไว้ลูกแล้วเดี๋ยวลองชิมเนื้อของทุเรียนที่เขาสมิงที่ตราด ดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนในแนวทางปลอดสารแล้วก็ต้นนี่ฮะต้นตอนนี้สวยกว่าเดิมเยอะเลยนี่ครับ นี่ฮะอ่าใบเริ่มอ่าเนี่ยใบสวยมากเลยใบเพเลยฮะกำลังรอแก่แล้วก็จะมีบางต้นที่ออกดอกอันเนี้ย น่าจะสามปีที่ครูทำนะสามปีใช่ไหม
สามปี
อ่านี่ฮะสามปีแล้วเนี่ยทรงสวยนี่ฮะผู้ดูแลสวนนี่ฮะสุดยอดเลย <laughs> อ่ะก็ดูต้นนะฮะก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าน่าจะเดินทางมาในช่วงแรกๆใช่ไหมที่ครูไม่ค่อยได้นั่นมันแลสมๆกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ธรรมดาจะโตกว่านี้นี่ก็ครูเพิ่งจะเริ่มอ่ากลับมาใช้นี่ฮะ นี่ นี่ฮะก็จะไว้
นี่ก็สามปี ตรงนี้สามปี
สาม สามปีแต่ว่ามันได้ไงมันโศกไงครู ต้นมันกำลังมันได้แล้ว
ตอนนี้เล็กหน่อย
อ่า ตัวเล็กเราก็เอาเอาไว้ก่อนฮะจะมีข้างบนต้นใหญ่ๆอยู่ฮะ นี่ฮะก็พาเพื่อนๆมาดูแนวทางของสวนที่ตราดอีกหนึ่งสวนนี่ครับก็ถือว่าเป็นสวนที่สะอาดฮะพอครูจะตัดอย่างเดียวฮะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนสาวที่เพิ่งปลูก อันนี้จะอยู่ติดเอ่อเขาเรียกอะไรตรงนี้ทางเข้า ของครู
ใกล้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 ๆกับโรงพยาบาลเขาสมิงอ่ะ
ใกล้ๆโรงพยาบาลเขาสมิงเผื่อเพื่อนๆเดี๋ยวมันมีดอกมีอะไรเนาะอาจจะผมมาอัปเดตให้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสนใจอยากมาชิมทุเรียน
อ่า
จากสวนที่นี่ก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยๆติดตามทางช่องผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ครูไว้ให้
อืม แล้วก็อยู่ติดสุขุมวิทแล้วห่างจากโรงพยาบาลแค่สี่สิบเมตร
อ่าเพราะอนาคตก็คุยกับครูไว้เผื่อจะเปิดแบบเป็นสวนเชิงท่องเที่ยวแต่นี้ครูไม่รู้จะว่างหรือเปล่า <laughs> อันนั้นต้องมาดูว่าธุรกิจรัดตัว <laughs> เอานี่ฮะแต่อย่างเงี้ยโอ้ต้นก็เริ่มสวยแล้วนะมันก็จะเริ่มมีดอกนี่ครูติด number ไว้หมดเลยนะฮะ ของครูที่ปลูกเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
มี
ที่
มีหมอนทอง
หมอนทอง
ชะนี
ชะนี
ก้านยาว
ก้านยาว
มูซันคิง
อ๋อมีหมดเลย
ก้านยาวแล้วก็มี พวงมณี
อ๋อมีพวงมณีด้วยฮะก็เนี่ยโหเป็นสวนที่หน้านั้นแล้วเงาะก็มีเนาะของครูมีเงาะด้วย
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอีกสวนหนึ่ง
อ๋ออีกสวนหนึ่งอ๋อครูจะเป็นโซนนี้อ๋อนี่ฮะ
ที่นี่มีแต่ทุเรียน
อ๋อมีแต่ทุเรียนฮะนี่ฮะก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่ว่าโอ้บรรยากาศดีแล้วทางเข้าก็ถือว่าสะดวกนี่ฮะ เพื่อนๆมาจากกรุงเทพก็เดี๋ยวมาแวะได้เพราะอนาคตเราก็จะเปิดเป็นแบบชิมในสวนกันส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้ถ้าสวนเราทำยังไม่เยอะแล้วก็ เอ่อทำแบบแนวปลอดสารเพื่อที่จะดึงให้ลูกค้าเลยเพราะอนาคตเราไม่รู้เอ่อราคาจะเป็นแบบไหนเราต้องทำแบรนด์ของเราก่อนตรงนั้นนะอยู่อยู่ที่คุณภาพเพราะปีที่แล้วของครูก็มีมีออกลูกใช่ไหม
ออกลูกเม็ดลีบ เปลือกบางครึ่งเซน
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดเด่นที่ว่าครูทำให้เม็ดลีบดีอะไรดีแล้วก็เนื้อหนาดีตรงนี้ฮะเรากินอร่อยด้วยใช่ไหม
ค่ะ รสชาติสุดยอด
นี่ฮะเดี๋ยวต้องมาการันตีในปีนี้ถ้าเดี๋ยวออกดอกก็เดี๋ยวอยากให้เพื่อนมาลองได้ชิมที่นี่นะฮะที่ตราดนี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งที่ฮะโอ้แล้วก็ลมกำลังเย็นๆเลยช่วงนี้นี่ครับ นี่ก็คือช่วงนี้ที่ผมพาทิศหนึ่งเข้ามามาดูเรื่องการแต่งกิ่งด้วยแล้วก็ทีนี้ทางคนสวนเขาได้แต่งไว้แล้วส่วนส่วนส่วนหนึ่งฮะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเก็บเกี่ยวแล้วค่อยมาแต่งใหม่ฮะตัวนี้ก็จะมาบำรุงก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เจ ซี เข้ามาบำรุงเสริมนี่ครับ นี่ฮะ แล้วด้านหลังอันนู้นของครูไหม
ด้วย
อ๋อ
แต่ข้างหลังต้นยังเล็ก
เอาข้างหลังที่เพิ่งปลูกนะฮะต้นยังเล็ก
ข้างหลังจะปลูกลิ้นจี่มะม่วง
อ๋อมีมะม่วงมีลิ้นจี่ด้วยฮะ
ค่ะ
ก็คือของครูพยายามทำให้ครบใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าแหล่งที่ครูที่ผมคุยครูไว้เผื่ออนาคตเราเปิดแบบกินบุฟเฟ่ได้
ค่ะ มีแก้วมังกรด้วย
อ่า อ๋อมีนี่ฮะมีครบเลยสวนนี้ฮะมีมีทุกอย่างเลยนี่ฮะบรรยากาศก็ถือว่าดีนะฮะติดสุขุมวิทสุขุมวิทอยู่ด้านหน้านะฮะวิ่งเข้ามาก็จะ
ค่ะ
สะดวกเลยนี่ฮะ
อยากเห็นเสาไฟแรงสูง <chuckles> สุขุมวิท
อ่านี่ฮะอีกหนึ่งแปลงที่คุณครูก็ทำงานประจำแล้วก็มาทำสวนตรงนี้คือมีมีธุรกิจประจำอยู่แล้วฮะแล้วก็แค่มาเริ่มทำสวนก็คือยังไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรมากมาย <laughs> แต่ว่าดูใน YouTube ใช่ไหมของครูที่ที่ทำส่วนใหญ่
ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็มาเดินเองอะไรเองสุดท้ายก็เนี่ยสำเร็จแล้วก็คือปีนี้จะมีลูกบ้างแล้วนี่ครับก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งสำหรับเอ่อกลุ่มที่อยากมาทำอาชีพคืออาชีพเกษตรกรนะ
แมลงปอบินเต็มเลย
อ่านี่ฮะคือธรรมชาตินี่ฮะมีแมลงปอมีอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย
ปลอดสาร นกมีไก่ป่ามาเยี่ยมชมวันละสิบ <chuckles>
อ๋อ อ๋อมีไก่ป่าด้วยโอ้นี่ฮะถือว่าใช้ได้
ใช่ วันก่อนแอบมามีมาฝูงหนึ่งสิบตัว
โอ้โหนี่ฮะเป็นธรรมชาติเลยผมว่าเสียดายเดี๋ยวเราปลูกดอกไม้อีกหน่อยครูมันจะได้สวย
เออ นก เออมีนกหลากหลาย
<laughs> ฮะ
นานาพันธุ์สีสวย
อืม อ๋อเพราะว่าอยู่ธรรมชาติเลยใช่ไหมข้างหลังนั่นก็เป็นบ่อที่ครูขุดไว้
ๆกำลังเป็นสระที่ขุดใหม่
อ๋อเป็น
อืม
อ๋อเป็นสระอีกหนึ่งลูกนะฮะคือพื้นที่น้ำเราต้องทำให้พอตรงนี้ฮะ อ่า
แล้วก็เจาะบาดาลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหนึ่งจุด
อ๋อมีบาดาลเพิ่มใช่เพราะปีนี้มันจะแล้งมากเราก็ต้องเผื่อไว้ฮะ
อืม สองสระกับสองบาดาล
อ่าใช่ฮะเนี่ยแล้วก็เป็นแนวไม้หมากล้อมรอบเลยนี่ครับ
มีลำธารน้อย
อืมดีเลยครับเนี่ยอ๋อนี่ลำธารรอบสวนเลย
ๆค่ะ
นี่ฮะอืม เนี่ยก็เป็นโซนที่ปลูกใหม่อยู่นี่ก็อันนี้
อัน อันนี้ไม่ใช่
กี่ปี อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อครูโซนนี้เหมือนกันอ๋อ
เออ ตัวนี้ตัวซ้าย
เนี่ยโซนซ้ายนี่ฮะจะเป็นสองฝั่ง
อืม
อ๋อ นี่ฮะ ก็ผมไม่ได้มาเลยมาตอนนั้นปีที่เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะตอนนั้นได้ปี
ใช่ ได้
ยังส้มๆอยู่
ปีที่สองโทม
เออ แล้วก็มีน้ำแฉะมีอะไรอยู่
เดินทางไม่ มี
ค่อยๆปรับไปเนี่ยอย่างก็คือครูเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้นะเพราะว่าเดินทางมาสี่ปีเนี่ยมันอุปสรรคเยอะ
เยอะมากค่ะ
ถามว่ามันก็ต้องมีทุนนิดนึงตรงนี้ใช่ไหมฮะถึงจะมาถึงจุดนี้ได้ฮะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จตรงนั้นอ่าผมว่าถือว่าเป็นแนวทางที่เพื่อนๆค่อยๆศึกษาค่อยๆเอ่อเรียนรู้ไปอย่างครูก็เอ่อคือเปิดร้านขายเอ่อพวกอุปกรณ์การเรียนอยู่แล้วเนาะครูยังมีเวลามาทำสวนได้ตรงนี้ก็ค่อยๆศึกษาเอาเนี่ยฮะก็ถือว่าเนี่ยจนจนสำเร็จเป็นผลงาน
จะเป็นสวนทุเรียนที่ปลอดสาร
อ่าอันนี้คือเป็นแนวทางที่ครูวางไว้อยู่แล้วเพราะครูจะทำให้คือเรายังไงคือคนไทยได้กินของดีเนาะตรงนี้แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้าง
ค่ะ
ฮะส่วนหนึ่งแต่เราก็จะไม่ได้อิงขายลงเท่าไหร่ส่วนหนึ่งถ้าทำอย่างเงี้ยผมว่าเราขายเองได้ทำเพจเองได้ฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวค่อยๆติดตามฮะเดี๋ยวผมก็พยายามมาอัปเดตสวนนี้อีกหนึ่งสวนเพราะโซนตราดจะมีสวนแนวแนวแบบปลอดสารเนี่ยไม่ไม่กี่สวนอย่างสวนของลุงเชิดอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่เดี๋ยวพอออกดอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์เก็บให้ฮะตรงนี้ให้เพื่อนที่ติดตามอยากสั่งทุเรียนแบบปลอดสารที่เนี่ยก็มาติดตามทางช่องผมได้นี่ฮะ นี่ฮะก็เป็นทีมงานที่หนึ่งนี่ฮะทีมงานทีมงานเต็งหนึ่งนี่ฮะก็ดูแลหลายสิบสวนอยู่ <laughs> ที่โซนตราดนะฮะโซนหนองบอนโซนอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมีเบอร์โทร ติดต่อเขาได้นะฮะสนใจนะฮะอ่านี่ฮะของทีมงานเต็งหนึ่งฮะนี่ฮะ
วันนี้มาเที่ยวสวนครูครับ
อ่าทีแรกก็จะคือมาแต่งกิ่งแต่นี้ว่าได้แต่งไปแล้วนะพี่เขาได้แต่งไปแล้วเราแค่มาดูว่ามันจะได้แค่ไหนแล้วก็แนะนำพูดคุยกันตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำสวนทุเรียนฮะ ในเชิงแบบครอบครัวเราก็ไม่ได้ว่าเออจะต้องอะไรมากมายนี่ฮะก็ทำให้มันแบบ ลดต้นทุนแล้วก็ปลอดภัยนี่ฮะ อ่ามีอะไรแล้วก็แนะนำกันได้ฮะตรงนี้ พี่เขาค่อยแต่งแต่ใบสวยแล้วฮะใบหนาใบตันแล้วนี่ครับก็ ถือว่า รอแค่อากาศได้โศกแล้วก็น่าจะมีตาดอกธรรมชาตินี่ของครูทำแบบธรรมชาตินี่ฮะ อ่า ถือว่าใช้ได้ฮะนี่ครับ จะมีโซนบนนู่นก็สี่ปี เนี่ยเจ้าของเจ้า เจ้าของที่ทำเองยังไม่รู้ใบดีไหม <laughs> ต้องถามคนข้างนอกครับเพราะว่าอยู่กับสวนทุกวันก็เลยไม่รู้ อ่าใช่เพราะอยู่สวนทุกวันไงมองไม่ออกแต่คนมาเห็นโอ้โหใบใช้ได้เลยใบกลางนี่ฮะใบห้อยเลย นี่ฮะ นี่ก็เป็นแนวทางที่เขาทำอีกหนึ่งสวนฮะก็มาดูช่องผมก็คือเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่ทำสวนกันด้วยฮะ มันมีหลากหลายฮะตรงนี้อ่า แมลงธรรมชาติยังอยู่เนี่ยฮะ อันนี้ช่วงหัวฝนเอ้ยช่วงช่วงปลายฝนแล้วนี่ครับก็ช่วงที่จะทำผลผลิตกันฮะเราก็คุม เรื่องอ่าน้ำอ่าการให้น้ำช่วงนี้ยังยังไม่ให้น้ำก็อาจจะปล่อย
ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ระวังไรแดงนะครับ
อ่าระวังไรแดงจะลงช่วงนี้นะฮะช่วงหน้าร้อนหัวลมเนี่ยฮะเออ
ดักได้ดักไว้ก่อนเลยนะครับไรแดง
อ่าไรแดงเพี้ยไฟยังเดี๋ยวจะตามมาใช่ไหมพอไรแดงมาแล้วก็เพี้ยไฟจะตามมาอีกทีนึง
ก็ใช่ครับ เลี้ยวไฟต่อนะ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนจริงๆมันไม่ค่อยมีเนี่ยดูใบใบใหญ่ฮะอันนี้ก็ได้ใช้ของของ เจ ซี หกสามสาม อยู่แล้วก็ค้างคาวที่ครูเขาปรับมาใช้แล้วก็จะเป็นพวก พัดวันพัดทูตอนนี้จะลดเรื่องพัดวันใช้พัดทูกับตัวตัว เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ที่ผมแนะนำเขาอันนี้ฮะแล้วก็ฮิวฮะจะเป็นตัวสีชมพูเพราะจะไปทางดอกแล้วฮะสะสมอาหารเรื่องดอกนี่ฮะ
ทุเรียนสามปีอะมีมีลูกได้ไหม
อืมก็อาจจะเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าทุเรียนสามปีส่วนนี้
จะมีลูกไหม
ของอ่าครูจะมีลูกไหมอ่าผ่านการแนะนำทางผมกับทางที่หนึ่งฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวผมไปแนะนำให้ครับ
แล้วก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆฮะที่ กำลังทำสวนแล้วก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานเนาะก็เนี่ยของครูเขาล้มลุกคลุกคลานมาสี่ปี จนจะมีผลผลิตแล้วนี่ฮะอ่านี่ครับปีนี้ก็มีผลผลิต บ้างฮะ
จะหวานไหม
ด้านบนฮะ
ออกแนวออกจะหนึ่ง
อันนี้อะไรส้มอ่ะ
ส้ม
ส้มอะไรเนี่ยส้มอ๋อนี่ฮะส้ม
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานนี่ฮะ อ๋อโหหอมเลย <laughs> เออแต่หอมนะกินกินสุดยอดเลย
เปลือกบางเปลือกบาง
เออเปลือกบางกินดี นี่ฮะของครูก็จะปลูกเป็นแนว เอ่อธรรมชาติ อืม นี่ก็เป็นแหล่งน้ำฮะแหล่งน้ำที่เขาใช้อยู่ฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวมีนัดอีกหนึ่งสวนเดี๋ยวผมก็จะไป สวนพี่อ้วนนะฮะเขาก็วันหยุดเขาก็มากลับมาที่สวนอีกอ่ามาดูแลสวนเหมือนกันนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นโรงปุ๋ยของครูนะฮะ ตอนนั้นครูเขาก็ทำพวกปุ๋ยหมักพวกอะไรเสริมไปด้วยฮะแต่ตอนนี้ก็มามาเสริมของ เจ ซี เข้าไปด้วยฮะ มันก็จะได้ครบวงจรไปเลยฮะน้ำหมักน้ำหมึกเขาก็มีอยู่ครบเลยเนี่ยเป็นโรงปุ๋ยหมักที่เขาทำอยู่ฮะ นี่ การันตีได้เลยนี่ฮะ อ่า มีโรงปุ๋ยหมักเอ่อมูลวัวมูลไก่อะไรเขามาหมักทำอยู่นู่นฮะแล้วก็ใช้แล้วก็เป็นพวกน้ำหมักอยู่ฮะ อ่า มีเครื่องตีเครื่องอะไรเขาครบเซตเลย <laughs> นี่ครับ เออใช่มีเครื่องตีปุ๋ยอันนี้ก็เป็นอีกโซนนึงด้านหลังนี่ฮะ นี่โซนนี้ใบสวยเลยครับช่วงนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมากครับมาพาเพื่อนๆมาดูในแนวสวนที่อ่าเขา อ่าเริ่มจะเอาผลผลิตบ้างฮะนี่ฮะ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนี่ฮะช่วงนี้ลมจะแรงหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงอ่าต้นฤดูกาลเนาะลมว่าวจะลงทางตราดเขาจะเรียกลมว่าวนี่ครับ อ่า นี่โครงสร้างดีขึ้นมาเยอะแล้วใบแต่ว่าต้นสังเกตว่าต้นไม่ไม่สูงไม่ ไม่ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าการทำสวนอะ <laughs> เรียนรู้ทดลอง ฝ่าจะมาถึงจุดจุดหนึ่งนี่ใช้เวลาฮะก็ เอ่อฝ่าจะเจอเจอตัวที่ใช่อ่ะประมาณนั้นที่ครู ฮะก็ใช้เวลามาสี่ปีเหมือนกัน ฮะเนี่ยก็จนจนมาเริ่มจับจุดได้แล้วพอจับจุดได้นะฮะก็ทุเรียนก็จะค่อยๆออกมาดีเรื่อยๆฮะแต่ฝ่าจะ ผ่านมาสี่ปีเนี่ยโอ้อย่างที่บอกครูผ่านมาเยอะฮะ ก็ทำทดลองมาหลายตัวเอาง่ายๆคนสวนด้วยกันนะฮะเราก็บอกตามตรงแต่สุดท้ายก็มาจบเอาแนวทางที่ ในปุ๋ย เจ ซี ที่ที่ได้ทำที่ได้ใช้นี่ครับ อ่า นี่ครับก็วันนี้ผมWutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งแปลงฮะนี่ฮะก็เพื่อนๆสนใจแนวทางอย่างที่ผมแนะนำหรือว่าทำก็ลองลองดูนะฮะก็ สอบถามกันได้ฮะผมก็ทำอยู่แล้วผมก็จะมีของ เจ ซี ด้วยแล้วก็มีปุ๋ยเสริมด้วยในแนวอินทรีย์ของผมก็มีหรือจะเป็นอินทรีย์เคมีอย่างที่เพื่อนๆสนใจก็ลองดูได้ฮะตรงนี้ก็ลองสอบถามกันได้ฮะ เบอร์ผมก็ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ดับเบิลยู ยู ที สี่ เจ็ด สอง เจ็ด นะฮะส่วนนี้เดี๋ยวพอได้มีผลผลิตผมจะมา มาทำคลิปให้อีกฮะเพื่อนๆจะได้สั่งได้ตรงนี้ครับ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ